นี่หยุดก่อนน้ำมันแมคโดนัลด์ไม่ไม่
แล้วจะกลับไปกินข้าวบ้าน
กูอยากกินแม็กฟิชและนี่คือความรู้สึกถ้าแขนคุณงอไม่ได้
เวลาฉีดโลออน โลออนแม่งไม่เข้าจักแร้กูเลยเวลารับโทรศัพท์
ฮัลโหลเวนเอ้ยฮัลโหล
เวลาใส่หมวก เอาน้ำเย็นแนบหน้าตอนหน้าร้อนโคตรสดชื่นเลย ลองกินดิ อือหือฟินฝุดฝุด อีไม่ไหวแล้ว รถไม่ได้ติดอะแต่กูออกมาตด โอเค
และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณมีการบ้าน
การบ้านเยอะงั้นเหรอ ช่างแม่งเล่นโน้ตบุ๊กดีกว่าอือหือขนมพร้อม
เอายัง กระสุนปืนใหญ่
รอขโมยรอขโมยจุ๊บโอ้โหได้แล้วได้แล้วโอ้ยกี่เหรียญวะเนี่ยเออเจะบิน
เฮ้ยมึงยืมเงินกูไปสองร้อยไม่อยากจะคืนวะ
กูจะคืนมึงอยู่พอดีเลยอ่ะเอาไปเหรียญเต็มๆสองร้อยบาทที่กูยืมไปไง
เฮียอะไรวะเนี่ย และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณกินสตาร์บัคมึงไม่ชิมกาแฟกูหน่อยเหรอวะ
ไม่อะสักหน่อยนะอือหือรู้สึกได้ถึงพลัง
กูหยุดไม่ได้
อืม ถ่ายเลยกูเนี่ย ยังอีก มึงจะเอาเหรอ แม่งได้ยินเปล่าวะ
ไม่อะ
ฆ่าแม่งเลยดีกว่า
ค่าด้วยอะไรดีอะ
แล้วแต่มึงอะ
ไม้เบสบอลเป็นไง
ฟังดูไม่เร็วอะ
ชิบหายแล้วเราจะไปไหนกันดีอะนั่นน่ะสินั่นอะไรอะ
รีบๆคิดหน่อยป้าจะแบกไม่ไหวแล้ว
ขอโทษค่ะ ผมพยายามจะไม่มองแล้วนะแต่ผมควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆว่ะ
แม่งเอ้ย โอ้โหตูด ตูดอีกแล้วถึงกับถอย เอ ที วี มาดู ขอยืมแบตสำรองชาร์จหน่อยดิไม่อะแบตกูเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เองแต่แบตกูเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ อะงั้นมึงก็เอาสายชาร์จเสียบจูมึงแล้วก็ชาร์จไปก่อนไป
จุ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะมึงไปดูดิไม่มึงไปดูดิไม่เอามึงก็ไปดูมึงเจอชิบหายแล้ว เจ็บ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  เจ็บเจ็บ
เฮ้ยเพลงนี้ชอบ
เอา
ไม่ไม่อยากฟังเพลงนี้
เอา
เฮ้ยเพลงนี้ใช่เลย
ไอ้สัตว์
เออเพลงนี้จะห้องตายและนี่คือปัญหาโลกแตกเวลาที่คุณไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี
มึงจะกินอะไรวะ
กูไม่รู้อ่ะ
พูดมาสักอย่างดิ
กูไม่รู้อ่ะ
ไก่ย่างไหม
ไม่อ่ะ
พิซซ่า
ไม่อ่ะ
ไอติมล่ะ
ไม่อ่ะ
งั้นมึงก็ไปแดกขี้ไป
ผมไม่เข้าใจเลยทำไมต้องมีคนถามว่า
ห้องน้ำอยู่ไหนวะน่ะมึงก็ไปขี้ในอ่างล้างจานดิแล้วใครแม่งปัญญาอ่อนที่จะไปขี้ในอ่างล้างจานวะเดวิดอาหารเช้าพร้อมแล้วนะ อาหารเช้าพร้อมแล้ว
เสียงมึงโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ
จริงดิ
หุบปาก
มึงไม่เปิดเพลงหน่อยเหรอวะอ๋อเปิดได้ เดวิดมานั่งคุยกันตามภาษาครอบครัวหน่อยได้เลยเดวิดเทอมนี้เธอได้คะแนนเท่าไหร่ตอบให้ชื่นใจที เดวิดตื่นได้แล้วนี่มันสายแล้วนะเดวิดจะตื่นเลยไม่ตื่น
ไม่
งั้นจะเปิดม่านแล้วนะ
ไม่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 อะ ถึงหิมะจะตกเพียงไรกูก็อยากจะออกไปเล่น มา
โอเคแล้วเจอกันเพื่อนเดี๋ยวคืนนี้ดอทกันได้เวลาปลดปล่อยแล้ว ไม่มีอะไรทำอ่ะมึงอยากทำอะไรวะฟังเพลงปะล่ะ
ไม่ค่อยอยากอะ ผมไม่เข้าใจเลยเวลาที่คุณมีความต้องการทางเพศคุณก็ไปบอกเขาว่าอยากแจ๊พอไม่ให้แจ๊ก็ไม่เอานะขอร้องเถอะนะ
เดวิดเป็นเพื่อนรักกูใช่ไหม
ใช่แน่นอนที่สุดเพื่อน
จริงดิ
จริงจริง
จริงดิ
จริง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 
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง เจดมีขี้ผึ้งเดวิดด้วย
มีใครอยู่บ้านไหม
เยี่ยมเลย จัดสักหน่อยดิ
แจ็คนี่มึงแดกซีเรียลหมดเลยเหรอวะ
มันเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุพ่องดิเร็วเข้าเจมี่เราอ่านคำนี้ดิ Boyness no shade เร็วเข้ามึงอ่านดิว่า boy นี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณโคตรว่างแต่ไม่มีใครทักมา แล้วเวลาที่คุณโคตรยุ่งอะไรนะเมื่อกี้ราคาหุ้นตกเหรอ
ส่งมาอย่างกับบ้านไฟไหม้สัตว์
มีใครอยู่บ้านไหม ยาฮูเฮ้ยใครก็ได้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย นี่คือเวลาที่คนปกติเขานอนกัน
ปิดไฟ นอนเลย
แต่สิ่งที่ผมชอบนอน
ง่ายเนาะ
Damn, son, where'd you find this?